เรามาเก็บบอนฝรั่งกันค่ะ มีนาปั่นจักรยานมาก็เห็นบอนฝรั่ง ในป่าธรรมชาติมีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมีนาก็จะขอเอาสะสมไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็คงจะได้หม้อใหญ่หนึ่ง อันนี้บอนฝรั่งนะคะ เราทานไม่ต้องกลัวคันปากนะคะ แล้วก็เอาไปลอกๆหรือทำความสะอาดแล้วก็ทำกับข้าวได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงเป็นภาษาเยอรมันให้นะคะ มีหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เราจะไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าจะเอาไปแกงก็ได้นะคะ เนี่ยใบเขาจะเหมือนใบบอนมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ชูก้านละ ช่วงนี้เห็นเยอะมากเลยนะคะในป่า เดี๋ยวเราก็เลยจะเอาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำกับข้าวไม่ยากนะคะ เราก็จะเอาไปแกงปกติทั่วไปนะคะ เอาไปแกงปกติทั่วไป นี่กอนี้เราก็ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ นี่จ้ะ ในป่าธรรมชาติที่มีนาเดินผ่านมาเห็นขึ้นเยอะเลยนะคะ ขึ้นเยอะแต่ว่าต้นเขาไม่ใหญ่ ต้นเขาไม่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราไปหาต้นใหญ่ๆกันค่ะ มีบอนฝรั่งขึ้นเยอะเลยนะคะ บอนบอนต้นบอนนะคะ ต้นใหญ่ๆ แต่ว่าก้านเขาไม่ใหญ่นะคะ ก้านไข่ไม่ใหญ่ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวมีนาจะลงเป็นภาษาเยอรมันให้นะคะ จะได้เอาไปศึกษาข้อมูล อันนี้เราไม่เอานะคะ คือก้านเขาไม่ใหญ่พอค่ะ แต่ก็สามารถที่จะสะสมแล้วก็เอาไปทานได้นะคะ เขาอยู่ในป่าธรรมชาติค่ะ เขาอยู่ในป่าธรรมชาติ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาเลยไม่ค่อยเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูต้นนี้กัน จะพอได้ใหญ่หรือเปล่านะคะ บอนฝรั่งค่ะ เราก็จะเอาก้านที่สูงๆนะคะ เพราะว่าก้านที่สูงๆเขาจะอ่อนเนาะ วันนี้เราไม่ได้เอาขากล้องมา เราก็เอาอย่างนี้ไปก่อนค่ะ มีนาเอาช่วงสูงๆนะคะ ขอเป็นที่สูงๆค่ะ ไป นี่จ้ะ เขาไม่เหนียวนะคะ เขาไม่เหนียว เราไปแกงได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่คันด้วยนะคะ ตรงนี้น่าจะได้สักสองสามก้าน เราจะเอาก้านบนๆค่ะ ก้านบนๆ ใครยังหาทานหรือศึกษา ก็เอาไปศึกษาได้นะคะ แต่ต้องทานปริมาณน้อยๆก่อนนะคะ ไม่ทานเยอะ เอาไปทดลองดูนะคะ เอาไปศึกษาข้อมูลให้แน่ใจแล้วค่อยมาเก็บทานนะคะ บางคนอาจจะแพ้ได้ บางคนก็อาจจะทานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงเป็นภาษาเยอรมันให้นะคะ แต่มีนาก็ไม่รู้ว่าภาษาเพื่อนบ้านเขาเรียกว่า อะไรปะคะ ไปสะสมกันต่อ เราก็มาเจอบอนฝรั่งนะคะ ตรงนี้ก้านใหญ่ๆ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะ นี่ใบพุ่มเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ เราก็เลยจะ มายึดกอนี้ก่อน ไปเราไปตัดกันค่ะ กิ่งด้านล่างๆก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มแก่แล้วนะคะ เราก็เลือกเอาเฉพาะ ด้านบนนะคะ ด้านบน นี่เราจะเอาแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะแก่แล้ว เราเอาแค่นี้พอค่ะ เราเอาแค่นี้พอเนาะ นี่ก็เป็นมีดคู่ใจที่ติดพวงกุญแจนะคะ เป็นมีดพวงกุญแจ ก็ไปไหนเราก็จะพกติดพาไปด้วยนะคะ เผื่อว่าไปตัดเห็ดตัดผักหรือไปตัดหน่อไม้นะคะ มีดเอ่อ โดเรมอนนะคะ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เล็กแต่ ซุปเปอร์นะคะ ไปเราก็สะสมกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้พอแกงค่ะ นี่ก็คือ ที่เราสะสมมานะคะ